กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับกระผมอนุศักดิ์คงมาลัย สมาชิกวุฒิสภาขออนุญาตกราบเรียนผ่านท่านประธานหารือไปยังกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ในบทบาทที่เกี่ยวข้องกับการดูแลในเรื่องของ วิถีชีวิตนะครับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ในด้านวัฒนธรรมซึ่งนั่นก็คือการดำรงชีพนะครับการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนซึ่งปัจจุบัน เราอยู่ในยุคที่ดิจิทัลเข้ามามีบทบาทมากนะครับทำให้การสื่อสารถึงกันเป็นไปอย่างรวดเร็วแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือเข้ามาใช้เข้าถึงผู้คนในทุกๆหัวระแหง ซึ่งก็ทำให้การสื่อสารนั้นเป็นไปอย่างรวดเร็วมีประโยชน์ แต่ในขณะเดียวกันก็เกิดประเด็นปัญหาที่เป็นโทษเป็นข้อขัดแย้งเป็นความเสี่ยง จากการที่คนหนึ่งคนสามารถจะเปรยอะไรออกมาสามารถจะพูดอะไรออกมาสามารถจะคิดอะไรออกมา แล้วสิ่งที่สำคัญสังคมออนไลน์นั่นก็คือสามารถทำให้ วิธีคิดที่ผิดๆข่าวสารข้อมูลที่ผิดๆออกมาคุกคามต่อสังคมปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในประเทศไทยครับท่านประธานครับเกิดขึ้นทั่วโลกแล้วก็เป็นสิ่งที่กำลังหาทางป้องกันแก้ไขกันอยู่ในแง่ของ Fake News ในเรื่องของสังคมออนไลน์ที่ทำให้สังคมมีความแตกแยกอันเนื่องมาจากว่าความคิดของคนคนเดียวแต่สามารถทำให้เกิดผลสะเทือน ที่สำคัญและเลวร้ายยิ่งไปกว่านั้นนั่นก็คือการที่สื่อหลักนะครับนำเอาเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นมาเผยแพร่เพราะว่าคนคนนั้นเป็นคนที่มีคนติดตามคนคนนั้นเป็นคนที่เป็นเซเลบของสังคม ดังนั้นวันนี้ผมจะต้องขออนุญาตกลับเรียนผ่านท่านประธานไปยังกระทรวงวัฒนธรรมเพื่อจะติดตามว่ากระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยมีแนวทางในการที่จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของอัตลักษณ์ไทยอย่างไรบ้างที่เป็นเรื่องของ Thailand Characteristic หรือว่า Thailand Personality บุคลิกของคนไทยซึ่งโดยปกติเนี่ยครับก็เป็นที่รู้เข้าใจรู้จักกันดีว่า คุณลักษณะของไทยหรือเอกลักษณ์ของไทยอัตลักษณ์ไทย เอกลักษณ์ที่โดดเด่นอัตลักษณ์ที่เป็นตัวของตัวเองแล้วก็เป็นสิ่งที่ได้รับความยอมรับแม้กระทั่งศิลปินไทยที่ออกไปโด่งดังอยู่ในต่างประเทศนะครับก็สามารถช่วยทำให้คนรู้จักอัตลักษณ์ไทยส่งเสริมการท่องเที่ยวส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมไทย ซึ่งประกอบไปด้วยอัตลักษณ์ไทยประกอบไปด้วยภาษาไทยเรื่องของการ ในเรื่องของการกราบไหว้นะครับหรือว่าการ แต่งกายนะครับเรื่องของสถาปัตยกรรมวิจิตรศิลป์ศิลปกรรมซึ่งมีพัฒนาการมายาวนานหลายร้อยปีนับตั้งแต่ ยุคทวารวดีเป็นต้นมานะครับยังมาเป็นถึงศิลปวัฒนธรรมและประเพณีที่ออกมาเป็นเรื่องของการแสดงการกระทำต่างๆมากมาย แล้วก็ยังไปถึงดนตรีไทยนะครับกีฬาไทยแล้วก็การละเล่นพื้นบ้านซึ่งเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นอัตลักษณ์ที่ทำให้คนไทยนั้นเนี่ยได้รับความยอมรับแล้วก็รู้จักไปทั่วโลก ดังนั้นในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมได้เห็นประเด็นที่เป็นปัญหาอุปสรรคเป็นประเด็นที่เป็นจุดอ่อนประเด็นที่เป็น ข้อควรระมัดระวังและเป็นความเสี่ยงเนี่ยมากน้อยแค่ไหนและมีแนวทางในการจัดการอย่างไรเพราะว่าตอนนี้แม้กระทั่งเรื่องของการเคารพธงชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยืนเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีในโรงภาพยนตร์นะครับก็ล้วนแต่ถูกนำเอามาวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงของสิทธิเสรีภาพที่ไร้ขอบเขตแล้วก็ทำให้เราไม่สามารถกลับไปหาอัตลักษณ์ของคนไทยได้นะครับซึ่งตรงนี้กำลังสูญเสียทั้งที่จริงๆประเทศอย่างประเทศสังคมนิยมนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมเดินทางไป สาธารณรัฐประชาชนจีนเพิ่งกลับมาเมื่อเดือนที่แล้วเราก็ได้เห็นครับเด็กๆและเยาวชนทั่วประเทศ สนใจแล้วก็เดินทางไปกับ พ่อแม่ผู้ปกครองและพ่อแม่ผู้ปกครองก็เป็นคนรุ่นใหม่นะครับอายุเพียงแค่ 30-40 พาลูกหลานไปเข้าแถวตอนตี 4 ตี 5ที่จัตุรัส เทียนอันเหมินนะครับเพื่อที่จะไปเคารพธงชาติตอนเช้านะครับ6 โมงเช้าเสร็จแล้วก็พากันกลับบ้านนะครับเข้าแถวกันยาวเหยียดแล้วก็บอกว่าใครมาจากไหนที่มาจากต่างจังหวัดมาจากไป เคารพธงชาติที่นั่น ตรงนี้ครับ กระทรวงวัฒนธรรมมีแนวคิดตรงนี้ยังไงเพราะว่าแม้กระทั่งทำกันอยู่ปัจจุบันก็ยังมีข้อโต้แย้งดังนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารการแสดงความคิดเห็นในเรื่องของสิ่งที่ทำให้เกิดการโต้แย้งแล้วก็สร้างความไม่สามัคคีเกิดขึ้นมาในปัจจุบันนะครับที่ทำให้อัตลักษณ์ไทยนั้นค่อยๆถูกบ่อนเซาะ ค่อยๆถูกทำลาย แล้วก็มีผู้คนที่จำนวนหนึ่งเห็นประเด็นนี้ นำมาใช้เป็นอาวุธประหัตประหารซึ่งกันและกันนะครับฉะนั้นทำอย่างไรเราจึงทำให้กระบวนการของการสื่อสารในสังคมออนไลน์นั้นเนี่ยนำไปสู่กระบวนการสื่อสารที่ใช้อัตลักษณ์ไทยให้เป็นประโยชน์ซึ่งผมเชื่อมั่นนะครับช่วงนี้เราจะได้เห็นการนำเสนอไม่ว่าจะเป็นเพลงของประจำสถาบันไม่ว่าจะเป็นเพลงลูกทุ่งไม่ว่าจะเป็นเพลงสากลไม่ว่าจะเป็นเพลงพื้นบ้านที่จะออกมารณรงค์และอนุรักษ์ให้ผู้คนนั้นมีความรักในอัตลักษณ์ไทยเราต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับที่ท่านประธานให้โอกาสผมแล้วก็สอบถามไปยังกระทรวงวัฒนธรรมเพื่อที่จะเรียนเชิญให้กระทรวงวัฒนธรรมเน้นเรื่องของการสื่อสารอัตลักษณ์ไทยเป็นการสื่อสารที่สร้างสรรค์สามัคคีแล้วก็นำไปสู่สังคมที่มีความสันติมี ความเป็นอารยะขอขอบพระคุณครับท่านประธานครับ